เมื่อบ่ายวันนี้ค่ะที่ศูนย์การประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์จังหวัดอุดรธานีได้ร่วมกับ TCEB ค่ะบริษัทเจ้าของสิทธิ์เกรอแท็บสมาคมเจ้าของสิทธิ์ในประเทศไทยและผู้จัดงานระดับอินเตอร์กรันดิโอประกาศความพร้อมในการเป็นเมืองเจ้าภาพเทศกาลแข่งขันจักรยานทางไกลลิขสิทธิ์ระดับโลก L'ETAPE Thailand by Tour de France ครั้งแรกค่ะเพื่อเป็นการยกระดับเมืองเทศกาลอย่างเต็มตัว หลังจากที่รับการประกาศการเป็นเมืองเจ้าภาพมหกรรมพืชสวนโลกในปี 2028 มาแล้วค่ะ ซึ่งจังหวัดอุดรธานีถือเป็นสนามและเส้นทางใหม่ของโลกที่ได้รับการบรรจุในปฏิทินโลกระยะเวลา 3 ปีค่ะ ตั้งแต่ปี 2023 ถึง 2025 พร้อมกับชู 3 อัตลักษณ์เมืองที่เป็นสุดยอดจุดขายระดับนานาชาติและระดับโลกค่ะ ได้แก่เมืองแห่งมรดกโลกบ้านเชียง ตลาดผ้านาคา ผ้าลายมีขิด และพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์วัดป่าบ้านตาด ซึ่งงานนี้นะคะมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวถึงความพร้อมของการจัดงาน นางนิชาภายศวี รองผู้อำนวยการสสปน.หรือวัดทีเสพค่ะกล่าวในฐานะองค์กรที่มีบทบาทดึงลิขสิทธิ์กีฬาจักรยานระดับโลกเข้ามาในประเทศไทย โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะใช้ชื่อว่า L'ETAPE UDON THANI by Tour de France กำหนดเส้นทางปั่นไว้ 2 ระยะทางค่ะแบบ unseen route คือ 137 กิโลเมตรและ 66 กิโลเมตร จุดปล่อยตัวจากทุ่งศรีเมืองเข้าเส้นชัยที่พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์วัดป่าบ้านตาด โดยจะมีนักปั่นระดับชาติมากมายค่ะที่จะเข้าร่วมการแข่งขันที่จังหวัดอุดรธานีครั้งนี้อย่างคับคั่ง นอกจากนี้ค่ะภายในวันแข่งขันยังมีการจัดงาน Cycling Expo และกิจกรรมอีกมากมายไว้ต้อนรับทุกคนที่มาร่วมงานอีกด้วยค่ะ
จังหวัดอุดรธานีเนี่ยพร้อมนะครับสำหรับการแข่งขัน จักรยานทางไกลในระดับ ชาติระดับนานาชาตินะครับหรือเรียกว่าระดับโลกที่เรียกว่า L'ETAPE UDON THANI by Tour de France 2023 นะครับด้วย ศักยภาพของเมืองอุดรธานีนะครับความพร้อมของทุกภาคส่วนนะครับในการที่ เราจะจัดงานเนี่ยเรายังมีเรื่องของ ศักยภาพของเมืองนะครับยังมีเรื่องของการที่เรามีจุดเชื่อมต่อเป็นเมือง smart city เป็นเมืองกีฬานะครับเหล่านี้ล้วนทำให้ เราสามารถจะต่อยอดไปได้ในเรื่องของการทำงานในครั้งนี้นะครับ การจัดงาน L'ETAPE by Tour de France เนี่ยเราได้มีการเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับในการที่จะทำงานชิ้นนี้มันเชื่อมั่นว่า ใน ระยะเวลาอันใกล้นี้ครับ 5 พฤศจิกายน จังหวัดอุดรธานีสามารถจะทำงานเทศกาลนี้หรือมหกรรมกีฬานี้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ